สวัสดีค่ะ ก็พบกันอีกแล้วนะคะในคลิปนี้นะสำหรับใครที่ติดตามคลิปที่แล้วก็คงจะแบบโอ้ยอยากรู้เหลือเกินว่ากันแดดตัวไหนเนี่ยเหมาะสำหรับผิวที่มันที่เมือกบ้างอะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่ง ก็ได้ตอบคำถามไปเนาะว่าเออเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเมื่อก่อนเป็นคนที่ผิวมันมากแล้วก็เป็นสิวง่ายนะคะ ตั้งแต่วัยรุ่นแหละนะคะ แต่ว่าทีนี้ก็ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งนะคะ ก็เป็นของ All Love นะคะนี่ก็ไม่รู้กี่ขวดแล้วอะคือมันไม่ได้เห็นผลเร็วขนาดนั้นเพราะเขาเป็นผลิตภัณฑ์ที่แบบเรียกว่าสารสกัดธรรมชาติเนาะมันก็จะค่อยๆแบบทำให้ผิวเนี่ยเรียกว่าเหมือนแบบปรับสมดุลผิวอะเพราะฉะนั้นผิวที่มันเคยมันเคยเมือกมันก็จะค่อยๆสมดุลขึ้นจริงๆ คือ จากที่เป็นคนผิวมันมากนี่คือเราใช้เป็นเดือนนะกว่าจะแบบว่ากว่าจะทำให้แบบเออผิวมันค่อยๆปรับคือมาสังเกตทีรู้สึกแบบเฮ้ยทำไมหน้าไม่มันแล้ว เพราะว่าปีที่แล้วอะตอนที่ไปเที่ยวอเมริกาช่วงประมาณตุลานะคือแบบอากาศเย็นนะถ่ายรูปนี่หน้าเมือก <laughs> หน้าเมือกแบบแทบทั้งนั้นเลยเพราะว่าคืออากาศเย็นแล้วผิวมันยิ่งแบบคือถ้าผิวไม่สมดุลมันก็จะยิ่งมันเนื่องจากว่ามันจะต้องแบบผลิตน้ำมันมามากขึ้นเพื่อที่จะ ครอบเขาเรียกไงเพื่อที่จะเคลือบผิวไว้ไม่ให้น้ำระเหยเอาง่ายๆเหมือนน่าจะเป็นผิวลักษณะขาดน้ำมันก็เลยทำให้ผิวมันมันมากนะคะ ยิ่งอากาศหนาวยิ่งมันเพราะว่ามันก็กลัวน้ำมันระเหยออกไปไงทีนี้มันก็เลยแบบยิ่งสร้างน้ำมันมาเยอะกว่าเดิมมาคลุมผิวให้ผิวมันแบบ ไม่มีการระเหยของน้ำเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนไปเที่ยวเมืองหนาวนี่คือหน้ามันมาก คือแบบทาอะไรก็เอ๊ะทำไมหน้าเรามันจังเลยทั้งๆที่อากาศเย็นอะไรประมาณนั้นนะคะ อันนี้เราก็แบบทาลง จริง ๆ ตอนแรกที่ใช้ตัวน้ำตบบัวหลวงอะคือใช้แบบตัวเดียวเลยเพราะเขาบอกว่ามันก็บำรุงมีสารสกัดที่ถือว่าโอเค ใช้ตัวเดียวก็ได้อะไรเงี้ยนะคะ ก็คือตอนแรกนี่คือใช้ตัวเดียวเลยนะใช้แล้วแบบใช้ไปเรื่อยๆ คือแบบว่า คือเขาให้มาทดลองก่อนไงตอนแรกก็ใช้ไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยแต่ใช้ไปใช้มาแบบเอ้ยเออเหมือนหน้ามันเริ่มดีเราก็เลยเอ้ยลองมาทำคลิปดูดีกว่าอะไรเชื่อเลยว่าหลายคนก็มีผิวที่มันแล้วมันก็ใช้อะไรก็ใช้ไม่ได้เนาะคือเมื่อก่อนก็เป็นอย่างนั้นจริงเรื่องกันแดดนี่คือแบบมหากาพย์กันแดดมากเพราะว่าคือไม่สามารถหากันแดดที่ถูกใจได้เลยเพราะว่าใช้แล้วมันก็จะมันแป๊บเดียวก็เมือกแป๊บเดียวก็เมือกรุ่น oil free ก็แล้วอะไรก็แล้วคือเหมือนกับว่า คืออันไหนที่เขาว่าดีอะเราใช้ไม่เห็นได้สักอันเราก็คือไม่เข้าใจชีวิตเราเหมือนกันว่าทำไมคือแบบใช้กันแดดไม่ได้จนมีการ anti กันแดดไปเลยช่วงหนึ่งคือแบบอะไรอะคือไม่ทากันแดดเลย2ปี คือเหมือนมันไม่รู้จะใช้อะไรแล้วใช้อะไรก็มันก็เมือกแล้วใช้กันแดดก็หน้าดำอะไรเงี้ยซึ่งในความนั้นเนี่ยเราคิดว่าน่าจะเป็นที่แบบใช้กันแดดคือเราใช้จิ๊ดเดียวไงใช้แบบนิดเดียวพอให้มันแบบทั่วหน้าอะไรเงี้ยซึ่งตอนนั้นเราก็ไม่ได้มีความรู้อะไรก็คือแบบเหมือนเรารู้สึกว่าเราเป็นคนหน้ามันเราก็เลยเวลาใช้กันแดดเนี่ยก็ไม่กล้าใช้เยอะไงทีเนี้ยก็จะทาแบบบางๆเคลือบๆแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมยิ่งใช้กันแดดหน้ายิ่งดำยิ่งมันยิ่งดำเราก็เลยแบบโอ้ ไม่ถูกใจเลยจนแบบเลิกใช้ไป2ปีเลยคือแบบดีนะที่ฝ้าไม่มานะคะ ก็อันนี้มีรอยสิวบ้างอะไรบ้างนะคะแอบแกะนะคะมันผุดขึ้นมาก็ต้องแกะอะไรเงี้ยเล็กๆน้อยๆก็ไม่ว่ากันอะไรเงี้ยก็คือเหมือนประมาณว่านี่แหละเป็นมหากาพย์กับกันแดดเหมือนกันเพราะแบบสรรหากันแดดมา10กว่าปีก็คือไม่ได้รู้สึกว่าตัวไหนใช้แล้วหน้าไม่เมือกเลยเมือกทุกยี่ห้อคือลองมาเยอะมากจริงๆนะคะ แต่ทีเนี้ยกลายเป็นว่าพอเรามาปรับสมดุลผิวหน้าปุ๊บคือเหมือนกับแก้ปัญหาที่ต้นเหตุอะง่ายกว่า เพราะว่าคือพอแล้วเราแบบผิวหน้าสมดุลกลายเป็นเราหาผลิตภัณฑ์ตัวไหนที่เราก็แบบใช้ได้ แล้วก็ใช้ได้ง่ายขึ้นอะไรที่ไม่ต้องแบบแบรนด์แบบแพงมากอะไรอย่างเงี้ยพอที่มันแบบมีมาตรฐานอะไรเงี้ยเราก็เฮ้ยใช้แล้วรู้สึกไม่แพ้เหมือนเดิมละเมื่อก่อนจะรู้สึกแบบเออใช้อะไรก็แพ้ขนาดเขาบอกว่าเออเป็นรุ่นแบบอ่อนโยนรุ่นแบบผ่านการทดสอบแพทย์ผิวหนังอะไรเงี้ยคือแบบใช้แล้วก็จะรู้สึกเป็นสิวตลอดเป็นสิวหน้ามันวนไปวนมาอยู่อย่างนั้นอะไรประมาณเนี้ยคือเราไม่ได้บอกว่าผิวเราแบบโอ้โหเป๊ะ100%ขนาดนั้นเนาะก็คือ คือโดย base นะเป็นคนที่หน้ามันอยู่แล้ว เป็นคนที่รูขุมขนกว้างอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นการที่ว่ามันสมดุลในระดับเราก็คือว่ามันก็ยังมีความมันอยู่ แต่มันไม่มันเมือกแล้ว แล้วก็ไม่มันมาก คือแบบก็ยังมีน้ำมันอยู่บ้าง เพราะว่าโดย base เป็นคนที่ผิวมันจริงๆนะคะ แล้วก็รูขุมขนกว้าง แต่ตอนนี้ก็รู้สึกว่าแบบ ก็ละเอียดในระดับที่คือเรารับได้แล้วแหละ เพราะว่าไม่เคยได้ผิวละเอียดขนาดนี้มาก่อน เพราะว่าเมื่อก่อนจะหน้าเป็นสิวมากเดี๋ยวจะลอง insert ภาพให้ดูแล้วกันนะคะว่าแบบเมื่อก่อนเป็นสิวขนาดไหนนะ สิวจริงจังจริงๆ สิวแบบ 20 ปีเลยนะ
เอาละค่ะ ลองมาดูผลงานหน้าสิวกันเลยดีกว่า อันนี้2ปีที่แล้วนะคะ ก็จะเป็นสิวอารมณ์ประมาณนี้เลย แต่จริงๆเป็นสิวตั้งแต่วัยรุ่นนะคะ อยู่มหาลัยละ คือมันเหมือนกับแล้วแต่ช่วงอะ บางทีเห่อขึ้นมา บางทีก็เป็นเล็กเป็นน้อยเป็นอะไรอย่างเงี้ย คือแต่ว่าเรียกได้ว่า standby ไว้ตลอด ไม่เคยห่างจากสิวเลยเนี่ย ขนาด2ปีที่แล้วนะ แก่แล้วนะ ก็ยังแบบว่าจะ40แล้วนะ ณ ตอนนั้นนะคะ ก็ยังแบบมีสิวขึ้นอีกนะคะ เนี่ย อารมณ์ประมาณนี้เลยนะ แล้วนี่สมัยวัยรุ่นเลย 20 ฝ่าๆนะคะทุกคน คือแบบเนี่ยเป็นหน้ามันๆ เป็นสิว standby ตลอดมากน้อย แล้วแต่อารมณ์และทรงผมเลยเนี่ย ไม่รู้ว่ามันมายังไง ไม่สามารถรักษาได้เลยจนแก่ล่าสุด 2 ปีที่แล้วเนี่ย ก็ยังมีสิวอยู่เลยนะคะ แล้วพอรักษาหายระดับหนึ่งนี่มันก็จะเป็นอารมณ์ประมาณเนี้ย คือรูขุมขนกว้างแล้วก็หน้ามัน อันนี้คือตื่นนอนนะ ตื่นนอนหน้ายังมันอยู่เลยนะจ๊ะ และรูขุมขนนี่กว้างขวางมากนะคะ เพราะฉะนั้นคือได้หน้าปัจจุบันเนี้ยสำหรับเราถือว่าดีมากแล้วนะจ๊ะ
คือ base ผิวเป็นประมาณนี้ เพราะฉะนั้นก็จะให้แบบมันกริบเหมือนคนที่ base เป็นคนผิวแห้งอะไรอย่างเงี้ย มันก็อาจจะไม่ได้เป๊ะขนาดนั้นนะ แต่ก็คือถือว่าในระดับที่เราพอใจมากนะคะ ลองของหมอโอ๊คดูซิว่าเป็นยังไงตัวนี้นะคะ เดี๋ยวจะลองกันแดดหมอโอ๊คให้ดูนะ ตัวนี้เป็น Total Sunscreen SPF 50 PA เอ้ย SPF 50บวก PA บวกบวกบวกนะคะ stop ภาพนิดนึงให้ดู คือปริมาณนะ30 กรัม แล้วลองใช้มาประมาณอาทิตย์หนึ่ง ส่องแดดดูจะรู้สึกว่ามันเหลือประมาณเองอะ เมื่อก่อนเป็นคนไม่เคยใช้ครีมกันแดดหมดเพราะว่าใช้ไม่เยอะใช้น้อยมากเพราะกลัวหน้ามันไง ตอนนี้ก็คือ2ข้อนิ้ว จะบอกว่าเดี๋ยวเราจะบรรยายไปนิดนึง ก็คือจะลองแบบเหมือนกับลองให้ดูเลยอาทิตย์หนึ่งนะคะ ลองจริงๆเลยว่าใช้อยู่ตัวเดียวอาทิตย์หนึ่งดูซิว่ามันเป็นยังไง ขอสรุปให้ฟังแล้วกันนะคะ ระหว่างที่ถ่ายดูไว้คือวันแรกที่ใช้อะจะรู้สึกเหมือนมันยังไม่ค่อยเข้าผิวไม่รู้ยังไง ใช้แล้วเป็นแปลกๆแล้วคือเหมือนหน้าจะมันๆเราก็เอ๊ะไม่เป็นไรอะเดี๋ยวลองอีกวันหนึ่งดูซิว่าเป็นยังไง พอวันที่2เหมือนมันเริ่มดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ บังเอิญได้มาลองช่วงหน้าหนาวด้วยอะ แต่จริงๆหน้าหนาวเนี่ยถ้าใครผิวมันก็คือแบบผิวมันแบบไม่สมดุลผิวขาดน้ำอะเนาะคือถ้าใครผิวมันอะมันก็ยังมันอยู่ดีนะต่อให้อากาศเย็นนะแต่ตอนนี้คือผิวมันสมดุลขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยพออากาศมันเย็นมันก็แบบไม่เมือกเหมือนเดิมแล้วอะทุกคนคือเราก็เลยไม่แน่ใจว่าถ้าเกิดผิวมันมันจริงๆเนี่ยมันจะให้ผลยังไงนะคะ เพราะตอนนี้เรียกได้ว่าเบสผิวมันแต่ไม่ได้มันมากเหมือนเดิมแล้วอย่างเงี้ยไง ก็ ประมาณนี้นะคะทาลงไปก็อย่างนี้เลย ถือว่าทาไปแล้วมันก็อาจจะดูแบบ up ขึ้นมาอีกจิ๊ดนึงอะไรเงี้ยคือแทบไม่เห็นความแตกต่าง คือมันจะเป็นเนื้อซิลิโคนนะ แล้วก็ส่วนประกอบของเขาก็จะมีอะไรนะประเภทซิลิโคนค่อนข้างเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็มันก็เลยเหมือนกับทาไปแล้วมันจะไม่เหนอะไม่มันไม่อะไรอย่างเงี้ยนะในช่วงแรกมันก็จะเป็นเรียบๆลื่นๆเหมือนทาอะไรที่เป็น base ซิลิโคนทั่วไปอย่างเงี้ยค่ะ ทาไปก็ประมาณนี้ ทีเนี้ย ก็พอทาเนี้ยก็เลย จะไม่แต่งหน้าเยอะละแล้วก็เดี๋ยวจะได้เก็บผลให้ดูด้วยนะคะ ว่าหน้ามันมันหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะคะ ก็จะใช้ตัวนี้จริงๆตัวนี้ก็เคยอยู่ในคลิปก่อนๆนะคะ เป็นของ Canmake จะเป็นเหมือน base นะคะ ที่ทำให้ผิวมัน up ขึ้นมานิดนึง ซึ่ง base ตัวเนี้ยเขาจะใช้แบบแต่งหน้าก่อนนอนได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ จะมีอีกคลิปหนึ่งที่เป็นแบบแต่งหน้าก่อนนอนโดยใช้ตัวนี้ คือเป็น skin จะบอก skincare เป็นเครื่องสำอางที่แบบเป็นรุ่นที่สามารถทานอนได้ เพราะฉะนั้นก็จะค่อนข้างปลอดภัยแล้วก็ ไม่อันตรายนะคะ ก็จะใช้เพื่อแบบ brighten up นิดนึงนะคะ ให้แบบผิวแบบสว่างขึ้นนิดนึง เพราะว่าจะไม่ได้ใช้อะไรที่เกี่ยวกับรองพื้นแล้ววันเนี้ย ก็คือจะแบบเผยผิวไปเลยนะคะ เนี่ยผิวมันก็จะ up ขึ้นมานิดนึง แล้วเดี๋ยวจะเก็บผลให้ดูว่ามันมันไหม ในความรู้สึกที่ใช้เนาะวันแรกมันเป็นมันๆแปลกๆใช่ไหมแต่ทีนี้วันที่2ที่3เริ่มรู้สึกเอ้ยเออมันก็โอเคเนาะ ก็คือเหมือนกับไม่ได้มันแล้วเหมือนวันแรกมันยังไม่เข้าผิวหรือยังไงก็ไม่รู้ไม่แน่ใจ ทาครั้งแรกยังแปลกๆอยู่ ครั้งที่2ที่3เริ่มโอเคนะคะ ก็ใช้มาประมาณอาทิตย์นึงก็เลยเออโอเคเดี๋ยวมารีวิวให้ดูด้วยแล้วกันว่าเป็นยังไง คือระหว่างวันถามว่ามันไหมก็ไม่มัน เนี่ยพอเราใส่ตัว base มันก็จะ up หน้าขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ Glossier ที่เป็นคอนซีลเลอร์นะคะ ซึ่ง ก็ปิดไม่มิดหรอกแต่ก็มีความอุ่นใจที่ได้ไปป้ายกันนะคะ เพราะว่าจากที่หลายๆคนรู้ถ้าเป็นแบรนด์ Glossier มันจะแบบเน้นเผยผิวอะไรเงี้ยเออมันก็ปิดได้ระดับหนึ่งอยู่ เอาสีแดงหายไปอะไรเงี้ย นี่ประมาณนี้ ก็ใต้ตานิดนึงแล้วกันไม่ใช่อะไรนะ จริงๆไม่ปิดก็ได้แต่ก็แบบซื้อมานานแล้วนะคะ ข้ามปีแล้วยังไม่หมดสักทีไม่ค่อยได้ใช้เดี๋ยวจริงๆมันคงจะหมดอายุขัยไปแล้วอะตามที่เขาบอกน่าจะแค่แบบ6เดือนไหมถ้าจำไม่ผิดอะ6เดือนเออนี่ไง 6 months after open อะไรประมาณนี้ค่ะสัญลักษณ์ แต่เราก็แบบปีกว่าแล้วเด้อก็เลยพยายามใช้อยู่เนี่ย ก็เลยเดี๋ยวรอดูก่อนว่าเอ๊ะจะเก็บผลได้แค่ไหน จากนั้นอ่ะเดี๋ยวทาปัดแก้มก่อนนะคะ Glossier เหมือนเดิม เท่ากันก็ไม่รู้ โอเค เอาเบาๆกันแล้วกัน เหลืออีกนะคะอ่ะแล้วทีนี้เดี๋ยวเขียนคิ้วนะคะ อ่ะเสร็จแล้วก็ชอบของ Canmake พอดีแบบได้ถอยมาก็ต้องใช้ให้มันหมดนะเนาะแล้วก็เป็นตัวเนี้ยรุ่นที่เขาบอกว่าเป็นแป้งที่แบบทานอนได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็นะ เนี่ยใช้จะหมดแล้ว มันอันกระจี๊ดกระจุ๋มกระจิ๋มราคาก็ ถือว่าไม่ถูกนะเพราะมันก็300กว่าบาทแล้วมันก็ปริมาณจิ๊ดเดียวเล็กนิดนึงปะลงไปนิดนึง แต่ปกติแล้วอะคือตอนที่ช่วงที่ลองใช้ตัวของหมอโอ๊คเนาะก็จะแบบว่า คือระหว่างวันอะมันก็จะมีความมันขึ้นมาไม่ใช่ว่าแบบ matte ไปเลยนะ มันก็จะมีความมันมาบ้างแต่มันไม่เมือกไงทุกคนคือมันก็แบบ ถือว่าสำหรับหน้าตัวเองนะคะ ได้อยู่ แล้วก็ สำหรับคนที่ผิวมันคิดว่าในช่วงแรกอะที่ใช้ไปอะก็หมายถึงว่าแบบช่วงหลังจากทาไปสักพักหนึ่งน่าจะรู้สึกโอเคกับตัวเขาอยู่เขาเป็นซิลิโคนเนาะคนที่ผิวมันอะใช้พวกเนื้อซิลิโคนมันก็จะรู้สึกว่าสบายผิวมันไม่เหนอะแต่ทีนี้ระหว่างวันนี้ตัวไผ่ตัวมันเดอร์เราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ <laughs> ระหว่างวันเนี่ยคือคนที่ผิวมันมากๆไม่รู้จะอยู่ไหมนะอาจจะต้องทดลองเองราคาลืมบอกน่าจะเท่าไหร่วะ400ไหมคะ300ไปปลายหรือ400อะไรประมาณนี้แหละนะคะ ราคาหาซื้อได้ที่วัตสัน ถ้าพอปรับผิวต้นกำเนิดได้ปุ๊บอะกลายเป็นแบบใช้อะไรมันก็สบายขึ้นอะไรเงี้ยไม่ต้องมากังวลเฮ้ยรุ่นนี้ oil free ไหมจะบอกว่ายิ่งใช้ oil free หน้ายิ่งมันเด้อสมัยนั้นนะ ยิ่งใช้ oil free หน้ายิ่งมันเพราะอาจจะเป็นประเภทที่ผิวมันแบบขาดน้ำรวมไปด้วยไงคะพอเราใช้อะไรที่มันแบบเหมือนเติมน้ำให้ผิวแบบให้ผิวมันดูอิ่มจากข้างในแล้วมันปรับสภาพผิวพอมันเหมือนมีน้ำแล้วมันสมดุลปุ๊บผิวมันก็เลยเหมือนไม่ขาดอะไรแล้วแล้วมันก็จะค่อยปรับความแข็งแรงความสมดุลในตัวเขาขึ้นมาเองตามธรรมชาติอะคือระบบกลไกมันไปตามธรรมชาติแล้วมันจะยั่งยืนกว่าอะไรเงี้ย คือมันใช้เวลานะเป็นเดือนคือคุณไม่ต้องไปถามหาเลยว่าโอ้โห3 วัน 7 วันผิวฉันจะหายมันไหมอะไรเงี้ยคือใช้เป็นเดือนให้มันปรับไปตามสภาพเพราะว่าจากที่ ได้เคยอ่านข้อมูลมาก็คือผิวเราเนี่ยมันจะมีการผลัดเซลล์ผิวทุกๆแบบมันจะมีการผลัดเซลล์ผิวอย่างครบวงจร ต่อรอบครั้งหนึ่งก็ประมาณเดือนอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นก็เวลาเราใช้อะไรอาจจะต้องแบบดูหลังจากที่มันปรับสภาพผิวดูก่อนอะไรเงี้ยอันนี้ก็เลยรู้สึกว่าใช้เดือนนิดๆเหมือนกันนะกว่าจะรู้สึกเอ้ยผิวมันแบบ ผิวมันเมือกมันหายไปตั้งแต่เมื่อไหร่อะไรเงี้ยคือแบบตอนแรกยังไม่คิดว่ามันจะหายนะก็ใช้ไปไม่ได้คิดอะไร แต่พอแบบอยู่ๆวันดีคืนดีแบบเฮ้ยถ่ายรูปทำไมผิวไม่มันก็เลยเริ่มเอะใจก็เลยแบบเอ้ยอ้าวผิวมันดีขึ้นแล้วนี่หว่าถ่ายคลิปดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยเป็น สาเหตุที่ นะคะให้ลองทำคลิปนั่นเองเพราะว่าผิวมันเฮ้ยโอเคขึ้นละอยากลองเล่นอะไรสนุกสนุกละเครื่องสำอางที่มีในตู้ในกลุ่มก็เอามาใช้มาทดลองอะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้คือโดยธรรมชาตินะคะเป็นคนชอบทดลองอะไรอย่างเงี้ยนะคะแค่นี้แหละเบาๆนะคะเดี๋ยวเราก็จะลองเก็บผลทั้งวันให้ดูแล้วกันว่าตัวนี้นะคะจะมันแค่ไหนก็เอาไว้ลองพิจารณาดูแล้วกันแต่จะบอกว่าสภาพผิวแต่ละคนมันต่างกันนะคะตอนนี้ก็จากที่เคยเป็นคนผิวมันก็คือตอนนี้แค่เป็นเบสที่มีความผิวมันแต่ว่าคือความมันบนใบหน้าลดลงแล้วนะคะเราก็ใช้ให้ดูแล้วกันว่าในผิวเราเนี่ยใช้ของหมอโอ๊คแล้วมันเป็นประมาณนี้นะอะไรอย่างเงี้ยก็ลองไปพิจารณาดูถ้าราคาถือว่าไม่แพงเกินไปก็สอยมาลองดูได้คือคุณจะไม่รู้จนกว่าคุณจะได้ลองอะเนาะว่ามันเป็นยังไงมันเหมาะกับผิวคุณหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะก็เดี๋ยวลองพบกันอีกทีละกันดูซิว่าว่างตอนไหนแล้วเดี๋ยวจะอัปเดตผิวให้ดูนะจ๊ะ
ตอนนี้นะคะลองมาอัปเดตผิวหน้ากันดูนะคะ ก็ผ่านไปประมาณ6 ชั่วโมงครึ่งนะคะเพราะว่าเริ่มแต่งหน้าในตอนนี้ประมาณแบบบ่ายสามนิดๆนะคะเพราะว่าเริ่มแต่งหน้าตอนประมาณ8:30นะคะตอนนี้ก็บ่ายสามนิดๆก็เกือบ7 ชั่วโมงว่านี้เลยนะคะ ก็เดี๋ยวเราให้ดูความมันก่อนละกันเพราะว่าจะได้กลับบ้านค่ำแน่นอนนะคะ ก็เลยคิดว่าเฮ้ยอาจจะไม่ได้บรรยากาศแสงเดิมให้ดูเนาะเพราะว่ากลับค่ำมันก็จะต้องเป็นแบบมืดแล้วอะไรเงี้ยไฟมันก็จะเป็นไฟไงอันนี้เราให้รีวิวแสงธรรมชาติดูแล้วกันนะคะ ในเรื่องของความมันของกันแดดหมอโอ๊คที่เราว่านะถามว่ามันไหมคือมันประมาณนี้เรารู้สึกว่ามันก็โอเคอยู่นะ มันจริงๆก็จะเป็นตรงจมูกอะค่ะแล้วก็อื่นๆคือมันพอเหลือบๆอะมันเป็นแบบมันไม่ได้มันเมื่อยนะตัวอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบเฮ้ยมันเราก็ยังดูหน้าพองๆอยู่คือไม่ได้เติมแป้งอะไรเลยนะคะก็คือเป็นหน้าแบบตั้งแต่เช้าทาเมื่อเช้ายังไงก็ออกมาอย่างนั้นมันก็ได้ประมาณนี้นะคะถือว่าเฮ้ย
จะบอกว่าอะไรนะเนี่ยปัดแก้มยังอยู่เลยสียังค่อนข้างแน่นอยู่อาจจะด้วยที่อากาศแบบไม่ค่อยร้อนมากด้วยนะคะเพราะว่าตอนเช้านะมันอุณหภูมิ 24 องศาเองเลยทุกคนคือแบบช่วงเช้าอะช่วงแบบ 10 โมงแล้วอะอุณหภูมิยัง 24 อยู่เลยเพราะฉะนั้นก็คืออากาศมันไม่ค่อยร้อนด้วยนะคะทำให้หน้าค่อนข้างแบบโอ้โหอยู่แน่นอยู่ทนเลยว่าอย่างนี้นะคะแหมก็จะมีความมันเล็กๆแถวจมูกคือจริงเนี่ยตรงนี้มันแต่ว่ารวมๆแล้วถือว่าแบบไม่ได้เมือกอะเพราะอย่างที่บอกว่าเป็นคนที่เบสผิวมันยังไงมันก็ยังจะมีความมันอยู่แต่คือมันเป็นความมันที่มันแบบพึงพอใจในระดับหนึ่งเลยเป็นความมันที่รับได้นะคะทุกคนคือไม่ใช่มันแบบมันเมือกไงเราก็ถือว่ากันแดดหมอโอ๊คส่วนตัวก็ให้ผ่านอยู่นะคะเพราะว่าก็โอเคแต่ว่าใครที่ผิวมันนะคะก็มีงบก็ลองไปสอยดูได้แล้วกันเพราะแบบก็คือบอกไม่ได้จริงๆว่าเฮ้ยถ้าแบบมันมากมันเมือกอะไรอย่างเงี้ยเวลาใช้มันจะโอเคไหมเราก็แบบ คงจะต้องลองเองด้วยเนาะสำหรับส่วนตัวนะคะเป็นคนที่อดีตผิวมันไงแล้วตอนนี้ก็ผิวแบบมันน้อยลงแล้วใช้ออกมาก็จะประมาณนี้นะคะแต่ถ้าคนผิวแห้งอาจจะเรียกว่าถ้าใช้ความมันก็อาจจะน้อยกว่านี้ก็ได้อะไรเงี้ย โอเคก็น่าจะปิดคลิปไปตอนนี้เลยแล้วกันเพราะว่าเห็นแสงธรรมชาติเพราะผ่านไปก็เกือบ7 ชั่วโมงแล้วเนาะน่าจะให้ผลงาน พอแบบเป็นจุดสังเกตได้ระดับหนึ่งนะคะตอนนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วพึงพอใจแล้วนะคะกับผิวหน้าในความมันระดับประมาณนี้ซึ่งถ้าใครไม่ชอบความมันก็สามารถแบบเอากระดาษทิชชู่ซับหรืออะไรเงี้ยมันก็น่าจะโอเคแล้วแต่เราว่าอย่างนี้ก็พอแบบดู glow glow นิดนึงไม่ได้ซีเรียสอะไรนะคะทุกคนยังไงก็ขอบคุณนะคะที่เข้ามาติดตามเนาะแล้วเดี๋ยวอยากให้ทำอะไรก็ลองคอมเมนต์ไว้ได้นะถ้ามีงบก็เดี๋ยวจะลองสอยมาเพราะว่าตัวเองก็เป็นคนแบบอยากรู้อยากดูเหมือนกันนะคะว่าสินค้าแต่ละตัวจะเป็นยังไงจ้าไปแล้วขอบคุณนะคะบ๊ายบายค่ะ